อัปเดตน้องลิซ่าประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ความเคลื่อนไหววันนี้นะคะ ไปส่อง ไอ จี ของน้องลิซ่าค่ะ น้องลิซ่าได้มาอัปเดต ไอ จี แล้วนะคะ โดยเป็นการโพสต์รูปภาพ สาม รูปภาพนะคะ ที่น่ารักมากๆ ส่วนแคปชั่นค่ะ ไม่มีแคปชั่นใดๆ ซึ่งสีผมค่ะ เป็นสีผมปัจจุบันของน้องลิซ่า แล้วก็เป็นการลงแฟชั่นของเซลีนทั้งนั้นเลยทีเดียวค่ะ โดยชุดนี้ของน้องลิซ่านะคะ ก็เคยใส่มาแล้วก่อนหน้านี้นั่นเอง หลังจากที่น้องลิซ่านะคะลงรูปภาพแล้วพ่อปีเตอร์นะคะก็มาอย่างรวดเร็วค่ะ โดยคุณพ่อปีเตอร์นะคะเขาก็มาบอกให้ลูกสาวของเราเนี่ยหยุดน่ารักนะคะ แม่ๆนะคะก็อย่าลืมตามเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์นะคะแชร์กันเยอะๆเพื่อเพิ่ม engage ให้กับ ไอ จี ของน้องลิซ่าค่ะ ส่วนยอดผู้ติดตาม ไอ จี ของน้องลิซ่านะคะอัปเดตสิ้นสุดเวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีของไทยนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า ยอด follower ของน้องลิซ่าค่ะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด follower ค่ะ และแล้ววันเดียวกันนะคะ ในเวลาห่างกันไม่กี่นาทีค่ะน้องลิซ่านะคะก็ได้มาลง ไอ จี Story เป็นรูปภาพของน้องหมาและก็น้องกระต่ายนะคะ หลายคนก็สงสัยว่านี่มันคือของใครนะคะ แล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ของน้องลิซ่าหรือไม่นะคะ หรือว่าน้องลิซ่าจะเปิดสวนสัตว์แล้วหรือไม่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ไม่ทราบพิกัดนะคะ ว่าน้องลิซ่าอยู่ที่ไหนณตอนนี้ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการอัปเดต ไอ จี ที่สดใสมากๆเลยค่ะแม่ๆนะคะ อย่าลืมตามเข้าไปกดไลค์ให้น้องลิซ่าค่ะ ต่อมาค่ะตามมาส่องแฟชั่นของน้องลิซ่ากันนะคะ เริ่มต้นที่สร้อยคอ Mirror Necklace นะคะ มีสนนราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐค่ะ อัปเดตค่าเงินค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะคะ ลุคนี้นะคะของน้องลิซ่า สามพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยค่ะก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด บาทไทยแลนด์นะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมวกเบสบอลซีแคปค่ะ มีสนนราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง บาทไทยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็ตามด้วยยางรัดผมมัดย้อมค่ะ มีสนนราคาอยู่ที่ สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยค่ะก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบหกจุดสี่ห้า บาทไทยค่ะ ตามกันต่อนะคะที่เดรสชุดนี้ที่น้องลิซ่านะคะก็เคยใส่แล้ว เป็นแบรนด์ของ Reformation นะคะ ชุด Hannah Midi Dress นะคะ โดยสนนราคาค่ะก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณชุดละ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบหกจุดเก้าสาม บาทไทย โดยประมาณนั่นเองค่ะ นี่ก็คือแฟชั่นของน้องลิซ่านะคะที่ใส่ล่าสุดนั่นเอง อัปเดตต่อมาค่ะช่วงวันนี้นะคะ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเซลีน WeChat นะคะได้ออกมานำเสนอกระเป๋านะคะที่ปักโลโก้ลายทรีออมสีน้ำตาลนะคะ ก็มีสนนราคาประมาณ หนึ่งห หมื่นสามพัน เยนนะคะ โดยเป็นสินค้า Limited Edition ค่ะ จะต้องมีการ pre-order เข้าไปนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นั่นเองค่ะเพื่อนๆ โดยชุดของน้องลิซ่านะคะที่ใส่ก็เป็นของเซลีนทั้งตัวเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งลุคนะคะที่เอามาฝากแม่ๆด้วยนะคะ อัปเดตน้องลิซ่าจาก WeChat ล่าสุดของเซลีนค่ะ คลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ มาอัปเดต ไอ จี ของน้องลิซ่าล่าสุดนะคะแม่ๆ อย่าลืมตามเข้าไปกดไลค์นะคะ คอมเมนต์เพิ่ม engage แชร์กันเยอะๆนะคะ ให้กับน้องลิซ่ากันค่ะ